ค่ะกำลังทอผ้าเลย ลูกสาววะ ลูกสาวเหรอ เออ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่อง baanfai channel นะครับ ครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ ก็จึงถือโอกาสนะครับพาท่าน มาเยี่ยมชมนะครับ วิถีชีวิตของ พี่น้องชนเผ่าครับ ที่นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ Union of Hill Tribe นะครับ Village and Long Neck Karen นะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือหมู่บ้านชาวเขานะครับกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ซึ่ง สถานที่ดังกล่าวนั้นนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เชิงการเกษตรนะครับ บ้านป่าอ้อตำบลนางแลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามกันไปครับ ครับนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ซึ่ง ก็จะมีป้ายนะครับบอกว่า บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชิงการเกษตรนะครับ ก็จะมี พี่น้องชนเผ่าอยู่นะครับ หลายชนเผ่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคานะครับ เย้านะครับลาหูปะดองนักกะเลียง แล้วก็ปะหลองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามีพิธีการอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่ภายนอกนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะครับ น่าจะมีการ ชำระค่าธรรมเนียมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่แสดงนิทรรศการนะครับว่าในสถานที่ท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับ ก็จะมี พี่น้องชนชาติพันธุ์อยู่ ด้วยกันอยู่ 5 ชนเผ่านะครับ ก็ตั้งแต่ ชาติพันธุ์กยอนะครับ Long neck Karen ก็คือกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ ชาติพันธุ์ลาหู นะครับ ชาติพันธุ์อาคา แล้วก็ ชาติพันธุ์เมี่ยนหรือว่าเย้านะครับ ซึ่ง ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่นี่นะครับ ก็จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีความสำคัญนะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ แล้วก็เชิงนิเวศนะครับ ก็ท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราจ่ายค่าธรรมเนียมแล้วนะครับเขาก็มีแผนที่นะครับในการเดินชมนะครับของพี่น้องชาติพันธุ์ทั้ง 5 กลุ่มครับ
ครับนี่ก็จะเป็นเส้นทางที่เดินศึกษานะครับตาม แนวธรรมชาตินะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นทางเดินเล็กๆนะครับที่อยู่ ใน ป่านะครับ ก็ เราสามารถที่จะเดินไปตามเส้นทางนะครับ ซึ่งก็จะมีแผนที่นะครับ แสดงนะครับ เส้นทางต่างๆในบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับไปด้วยต้นไม้นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ต้นไผ่นะครับ ก็ การเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเยี่ยมชมมากพอสมควรนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาว ต่างชาตินะครับ ที่นิยมชมชอบที่จะมาชม วิถีชีวิตของพี่น้องชนชาติพันธุ์ครับ ก็สำหรับชาติพันธุ์แรกนะครับที่เราจะไปเยี่ยมชมนั้นก็เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ ชาวอาขานะครับ ที่ อาศัยอยู่ร่วมกันที่นี่ก็หลายหลังพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
อ้าวสบายดีจ้า
อาขา
อาขาเนาะ
เอออาขา
ครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องชาติพันธุ์อาขา ครับ ก็อยู่กันกี่หลังคาเรือน มีกี่หลังคาเรือนอาขา
มีอา
มีกี่บ้าน
ขา
มีหลายหลังไหม
มีอาขามีอาขามี
หลายหลังเนาะ
อะไรคน
ครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องชาติพันธุ์อาขานะครับ
มี
ก็มี
ลาหู
ลาหู
ดาวคนพยาปาลุยกันพยา
ครับ ก็
คนพยาสุดท้าย
อ๋อ
มีอาขา
ตรงนี้ก็จะเป็นพี่น้องอาขาครับ
เออ
พี่นางชื่อหยังชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไร ชื่ออีแสง
ชื่อแสง
อายุเท่าไหร่ละ
อายุ 74
74
เออ
อายุ74แล้วนะครับ ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยเนี่ย มีลูกกี่คนละ มีลูกกี่คน
สองคน
มีลูก2คนนะครับ อันนี้ก็เป็นงานหัตถกรรมนอกงานฝีมือ ที่นำมาจำหน่ายนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนนะพี่น้องชาวอาขาที่อยู่ที่นี่ พี่นางแสงตอนนี้74แล้วเนาะ ครับปีนี้ก็อายุ74แล้วนะครับ ก็ ทำหน้าที่ต้อนรับแล้วก็ขายของให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนเนาะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็น ร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะครับ ของพี่น้องชาวอาขานะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือนะครับ ก็มีงานแกะสลัก ไม้เนาะ พวกกำไลนะครับ เครื่องเงิน เป็นพวกเสื้อผ้านะนี่ก็เป็นพวก งานปักผ้านะนี่ก็เป็นเสื้อ นะครับงานปักผ้า พี่นางชื่ออย่างไร ชื่ออย่าง ชื่ออะไรเอ่ย <laughs> อายุเท่าไหร่ละปีนี้
52
52แล้ว คนมาแอ่วหลายก็ คนมาเที่ยวก็เยอะอยู่ในช่วงนี้ก็เข้าสู่ ฤดูการท่องเที่ยวแล้วเนาะมีกี่ร้านนี่ของอาคา
มีสี่
มี4ร้านนะครับ มี4ร้าน5ร้านโอเคครับ เดี๋ยวกลับมานะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นๆอีกครับ
แม่กลับมาแล้ว
นี่ก็เป็นสภาพนะครับ การตั้งบ้านเรือนของพี่น้องชาวอาขานะครับ ก็มีหลายครอบครัวนะครับเนี่ย มีหลายครอบครัวมากเลยครับ มา นั่นเนี่ย เอามีการแสดงให้ดูด้วยนะครับ ครับที่บริเวณใกล้เคียงกับการแสดงก็จะมี ที่จำหน่ายของที่ระลึกอีกครับอ๋อนี่ก็เป็นร้านที่3ละ ของพี่น้องชนชาติพันธุ์อาคา นะครับใครที่มาเที่ยวเชียงรายแล้วก็มาเลยนะครับ การเดินทางก็ไม่ไกลนะครับ ชาติพันธุ์5เผ่า5ชนเผ่า ครับ เดี๋ยวเราไปดู ไม่รู้การแสดงอะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวกลับไปดูกันก่อนครับ สวัสดีจ้า ขายอะไรจ้า นี่ก็เป็นสาวเย้าคนสวยเนาะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ ฮะ
เวโรนิก้า
อะไรนะ
เวโรนิก้า
อ๋อเป็นสาวเย้าบ่เป็นเย้าปะ อยู่มีกี่ครอบครัวอยู่นี่ มีกี่ครอบครัวมีกี่หลัง ไม่ค่อยได้พูดจ้าเอ้าเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนอื่นอันนี้ก็เป็น สินค้านะครับของพี่น้อง ชนชาติพันธุ์เย้านะครับ ขายอะไร
เจ้าน้ำ
อ๋อ ขายแก้วน้ำนะครับ นี่ก็เป็นงานหัตถกรรมเนาะ
ค่ะ
งานฝีมือนะครับ ของพี่น้องชาติพันธุ์เย้า
อาหู
อ๋อ เป็น
นี่ละหู
ลาหูเหรออ๋อนี่เป็นพี่น้องลาหูแล้วนะครับ
อันนี้ เป็นเหลา
เย้าโอเค ลาหูมีอยู่กันกี่หลัง
ร้านเดียวเอง
ร้านเดียว อ๋อนะครับ
คนป้าสองคนเอง
มีอยู่กี่ครอบครัวลาหูมีกี่ครอบครัว
หนึ่ง
มีครอบครัวเดียว อ๋อ อันนี้ก็เป็นงาน หัตถกรรมเนาะ งานฝีมือ ฝีมืออันเท่าไหร่เนี่ย
20 บาท
โอ้20 บาทนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ
ไม่แพงเจ้า
เราก็สามารถที่จะสนับสนุนได้เลยนะครับ
อันนี้มีฝาด้วย
โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะช่วยกันสนับสนุนครับ
20-30 บาท ค่ะ
ครับเราก็ช่วยสนับสนุนสินค้านะครับ ของพี่น้องชนชาติพันธุ์ ลาหูนะครับก็เป็น
พี่น้องละหู
แก้วน้ำนะครับ ก็มีความสวยงามเราสามารถที่จะนำไปตกแต่งบ้านเรือนได้ครับ ครับนี่ก็เป็นอีกพี่น้องชนชาติพันธุ์นะครับ ที่เรามาเยี่ยมชมวันนี้นะครับ ก็นี่คือพี่น้องชาติพันธุ์กยอนะครับ ที่มาแสดง งานศิลปะหัตถกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ฝีไม้ลายมือของพี่น้องชนเผ่ากยอนะครับ ก็ เอกลักษณ์ก็เป็นเสื้อคล้ายๆเสื้อกะเหรี่ยงนะนี่ มันเหมือนกันนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ นี่ก็กำลังไอ้ทอผ้านะครับ เขาเรียกว่า กี่เอวใช่ไหมกี่เขาเรียกว่าอย่าง การทอผ้าด้วยกี่เอวนะครับเนี่ย ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชนชาติพันธุ์นะครับ ที่ได้มาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะครับ นี่ก็พี่น้องชาติพันธุ์กะยอเนาะเป็นกะยอใช่ไหม เป็นกะยออ้าว ก็มีร้านค้าร้านขายค่อนข้างเยอะเลยของพี่น้อง ชาติพันธุ์กะยอ โอ้ขายอะไรจ้ะหนู ขายของจ้ะนี่ลูกสาวเหรอ
นอน
น้องอายุกี่ปีแล้วนี่
อายุ20
20ละมาจากที่ไหนเนี่ย
เข้ามา
เกิดที่เมืองอะไร
มัน นั่นไม่รู้ว่าเดียวสอง
อ๋อ พี่น้องชนชาติกะยอเผ่ากะยอ เอาเราเดินกันไป เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น งานหัตถกรรมทั้งนั้นเลย งานผ้าทอนะครับ นี่ก็เป็นสภาพ ชีวิตและความเป็นอยู่ ครับก็สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครที่มาเชียงรายแล้วก็ต้องมาแวะชมครับ เดี๋ยวเราไปแวะชมหาพี่น้อง กะเหรี่ยงคอยาวเนาะ โอ้นี่แหละครับ สวัสดีสบายดี อ้าวชื่ออะไรเอ่ยชื่ออย่างนะ <laughs> อันนี้ใส่กี่ปีละคอนี่ใส่กี่ปี อ๋อตั้งแต่เด็กๆเลย นะครับนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเนี่ย กี่ปีเอาออกเนี่ย ตอนนอนเอาออกไหม ตอนนอนเนี่ยเอาออกไหม อ๋อไม่เอาออกเอาเดี๋ยวเราดูไปดู บ้านหลังอื่นๆอีกครับ นี่ค่ะกำลังทอผ้าเลยลูกสาววะ ลูกสาวเหรอ ไอ้คอนี่ต้องใส่กันกี่ปี
ใส่5 ขวบ
5 ขวบ ตอนนอนเนี่ยเอาออกไหม แล้วเมื่อไหร่จะเอาออก
ไม่เอาออกแล้วค่ะ
โอ้จนเราอายุมากก็ยังไม่เอาออก
ไม่เอาออก
อันนี้ได้กี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้3 ขวบ
3 ขวบเริ่มใส่กี่ปีอ่ะ
น้องเขาใส่ตั้งแต่2 ปีนะคะ
ฮะ
น้องใส่ตั้งแต่2 ปีนะคะ
2 ปีหรือ2 ขวบนะครับโอ้นี่ เป็นพี่น้องชนชาติ กะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยง เอานี่ ก็สองแม่ลูก ลูกสาววะ ลูกสาวเหรอ มีลูกกี่คน
2 คน
2 คนอันนี้คนโต
ไปค่ะ
เรียนหนังสือไหมเนี่ย
เรียน
ชั้นอะไรละ
ป.2 ค่ะ
ไปเรียนที่ไหน
เรียนข้างนอก
ฮะ
เรียนข้างนอก
เรียนข้างนอกนะตอนเรียนเอาไปเรียนเอาคอออกไหม
เอาออก
อ๋อตอนไปโรงเรียนก็เอาคอออก ใส่ตั้งแต่กี่ปีคอเนี่ย
เริ่มตอนอายุ5 ขวบ
อายุ5 ขวบก็ใส่ละ
ค่ะ
ตอนนอนเนี่ยเอาออกไหม
นอนไม่ออก
ไม่เอาออก คุณแม่อายุกี่ปีละปีนี้
25
25 ปีแล้วนะครับมีลูก2 คนเนาะ ครับนี่ก็เป็นงานฝีมือของพี่น้อง ชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่อื่นครับ นี่ก็เป็นร้านค้าร้านขายของพี่น้องชนชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงนะครับโอ้ อายุเท่าไหร่ละ
56
36
56
56แล้วเนี่ยครับเนี่ย56แล้ว
ใช่
มีลูกกี่คน
ลูกสี่คน
ฮะ
ลูกสี่
ลูก4 คนใหญ่หมดแล้วกะ
ใหญ่
ลูกมีครอบครัวหมดแล้วเนาะ มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่ที่นี่4-6 ปี4-6 ปี
10 กว่าปีละดีละ นะครับมีนักท่องเที่ยวมาทุกวันเนาะ ครับครับเอาครับเดี๋ยว เราตามไปดูส่วนอื่นอีกครับอันนี้อายุก็มากแล้วครับนี่ก็จะเป็นบริเวณ ที่อยู่อาศัยนะครับบ้านเรือนของพี่น้อง ชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ อ๋อก็มี โรงเรียนให้ด้วยนะครับในโรงเรียนเตรียมอนุบาล นะครับในมูลนิธิเพื่อชนเผ่าเชียงราย ครับนี่ก็สภาพความเป็นอยู่ การแสดงวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับของพี่น้อง ชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับเดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น บริเวณร้านค้านะครับที่อยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ เอา สบายดีนะ อายุเท่าไหร่ละปีนี้ อายุเท่าไหร่50แล้วมีลูกกี่คน สองคนครับเนี่ย ก็เป็นพี่น้องชนชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะครับ นี่ โอ้สองข้างทางก็จะเป็นร้าน จำหน่ายของที่ระลึกนะครับ นี่ ตัวเล็กๆก็ใส่คอปอกคอละ สวัสดีครับ เอาชื่ออะไร
ไม่จัง
มิจัง มีลูกกี่คน
คนเดียวค่ะ
คนเดียว ลูกสาวลูกชาย
สาวค่ะ
ลูกสาว เอา เดินเที่ยวกันไปเรื่อยนะครับ นี่กระแสอายุเท่าไหร่ละ
อายุ9 ขวบ
9 ขวบเรียนโรงเรียนเรียนหนังสือไหม
เรียนค่ะ
เรียนโรงเรียนอะไร
โรงเรียนอนุบาลลำไยบ้านทุ่งค่ะ
อ๋อเรียนโรงเรียนอนุบาลนะครับ เด็กๆที่นี่ก็ได้รับการศึกษากันหมดเลยครับ โอ้ นี่กี่ปีแล้ว ครับ นี่ก็เป็นสาธิตการทอผ้า ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะ อายุเท่าใดละ อายุเท่าใดเราอายุเท่าใดแล้วปีนี้
50ค่ะ
50แล้วโอ้มีลูกกี่คน
ผมอยู่6 6ค่ะ
ฮะ
6
60
6 6
ไม่ใช่ตัวเราอายุเท่าไหร่50ละ มีลูกกี่คน
ลูก6 6ค่ะ
ลูก6 คนโอเคนะครับมีลูก6 คน อันนี้ก็เป็น จำหน่ายสินค้าต่างๆนะครับก็ผลิต โดยพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับก็มาเที่ยวที่นี่แล้วก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม และรับชมนะครับที่ช่อง baanfai channel นะครับ ช่องที่พาท่านชมวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ นะครับชาติพันธุ์นอกเมืองชายแดนว่าทำความเป็นอยู่ต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ